มากเลยฮะแล้วก็รู้สึกว่าได้มาอยู่กับ เอ่อท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นมงคลเนาะ
อืม
มีแบบ มีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีแต่ความสุขอะไรเงี้ยในงานนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อขอบคุณ King Power มากที่ชวนเอ่อผมมาร่วมสนุกด้วยในวันนี้ครับครับ
เอออ่ะพี่ตูนแบบเป็นตัวแทนนิดนึงแล้วกันแบบอวยพร ตรุษจีนนิดนึงค่ะ
ก็จริงๆแล้วขออวยพรให้กับเอ่อทั้งคนไทยเชื้อสายจีนนะครับรวมถึงคนไทยทุกคนนะครับในตรุษจีนปีนี้ก็อยากให้ทุกคนเฉลิมฉลองตรุษจีนในปีนี้กันอย่างเต็มที่เนาะเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยเคยทำมาทุกปีแล้วก็เอ่อเอ่อ
ค่ะ
เอ่อคนไทยเชื้อสายสายจีนยังไงก็กลับไปเจอกับครอบครัวแล้วขอให้มีความสุขกับครอบครัวในเอ่อตรุษจีนปีนี้แล้วก็ขอให้เป็นเอ่อตรุษจีนปีที่ดีที่สุดของทุกๆคนครับครับ
สามเพลงเมื่อกี้บนเวทีลงมาเป็นไงบ้างคะพี่ตูนค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของร่างกายบ้าง
มันเป็นคำถามที่บูลลี่ผมมากเลย
<laughs> ไม่ได้บูลลี่
ก็จริงๆแล้วพอไม่มีพี่ๆแบบในวงมาด้วยอะไรเงี้ย
เออเออ อ๋อเล่นคนเดียว
ร้องคนเดียวกับพี่เอ่อวง backup ที่อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็รู้สึก กดดันนิดหน่อย <laughs> ที่เราจะต้องแบบทุกคนก็จะแบบมองเราคนเดียวอะไรเงี้ยเรารู้สึก
ทุกอย่าง เออ
อ่ะตายเป็นตาย <laughs> แล้ว
ก็เลยใส่สุดเลย
แล้วก็แบบก็ต้องทำเต็มที่ให้ทุกคนสนุกแล้วก็เรารู้สึกว่า พออยู่ข้างบนเวทีมันสักพักเนี่ยเรารู้สึกว่าเวทีมันแบบ มันมันเหงามากอ่ะ
เออไม่เป็นไรเออ
เออเออเออ
ก็เลยลงไปข้างล่างดีกว่าครับก็เลย
แล้วแล้ววันนี้
อ๋อ
เลย
คือชุดก็ไม่ธรรมดา
<laughs>
อยู่คนเดียวแล้วก็ชุดก็เต็มมากด้วย
ก็ ตอนทีมงาน ส่งบรีฟว่าต้องใส่ชุดแบบนี้ในงานนี้ก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ สักครั้งหนึ่งเนาะ
ในสไตล์พี่ตูนเลย ความรู้สึกแรกเป็นยังไงคะ
เออ <laughs> รู้สึกว่ามันจะมันจะเข้าจริงๆใช่ไหม
โอ้ยข้าวพี่ตูน
หรือว่าเราจะอยู่กับชุดนี้ได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยก็แต่ว่าพอเรารู้คอนเซปต์ว่ามันเป็นตรุษจีนอะเนาะแล้วก็มันก็จะมีแบบ
เออ อ่า
คอนเซปต์ที่มันแบบแฟนตาซีเหนือจริงหน่อยอะไรเงี้ยก็
อืม
อ่ะไหนๆก็ไหนๆอายุปูนนี้แล้ว
เออ
อ่า
อะไรที่ไม่เคยทำต้องทำให้หมด
แล้วหน่อย
เอ
เอ
ก็เลย
อได้ถ่ายรูปส่งไปให้ภรรยากับลูกดูไหมคะว่า
อ
วันนี้พ่อมาเต็มนะ
เมื่อกี้เพิ่งได้คุยกับเขาเขาโทรไลน์มาทัก
เออ
แหมแต่งชุดเต็มเลยนะ
ได้เห็นแล้ว
<laughs> ชาวจีนท่านหนึ่งเลยนะอะไรเงี้ยแบบก็แบบก็
เออ
ผ่านคะผ่านไหม
คือคือ คือเขาก็จะแบบแซวนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็นิดนึง
เออ
<laughs> เขาก็เขาก็เขาไม่รู้แต่เขาหัวเราะไม่รู้ไม่รู้
เออแต่ปกติพี่ตูนไม่ได้แต่งเต็มขนาดนี้เนอะ
ปกติ
เออ
รอชอบชอบไหม
ปกติชุดนอนฮะอันนี้ชุดนอน
เอานี่คือชุดนอน
ชุดนอนชุดนอน
โอ้โห
ชอบไหมคะ คิดจะแบบเอ้ยยืมไปใส่ในคอนเสิร์ตล่าสุดเนี่ยที่เปิดตัว
เป็น reference ต่อไปเลยไหมคะ
ว่าจะ เออไหมคะ
เออ
ก็ถ้า ลองกดโหวตมาแล้วกันฮะ
อุ้ย
<laughs> แล้วก็รอเล่นรอเล่น
แต่ต้องใส่ทั้งวงนะพี่
ก็ดีนะ
เออเออเออเรามีเพื่อนเออ
โดยเฉพาะพี่ชัดโดยเฉพาะพี่ชัด
เราไม่ได้มีเพื่อน
อืม
ล่าสุดเหมือนประกาศออกมาว่าจะมี
คอนเสิร์ตครับใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ฮะ
คือเริ่มต้นปีเลยเหรอ
ก็จริงๆมันเป็นมันเป็นโปรเจกต์ที่คอนเสิร์ตที่เราทำทุกปีอยู่แล้วที่เป็นโปรเจกต์ที่เราจะทำเพื่อหาทุนการศึกษาให้เด็กๆในโครงการก้าวเพื่อน้องผมทำมาสี่ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่ห้าก็เราก็จะมีกิจกรรมจัดวิ่งแล้วก็จะมีกิจกรรมของคอนเสิร์ตด้วยทุกปีเพื่อหาทุนการศึกษาให้น้องๆในโครงการก้าวเพื่อน้องอะไรเงี้ยปีนี้ทำมาเป็นปีที่ห้าก็
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมีจัดวิ่งที่อยุธยาวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะฮะก็หลายๆคนก็สมัครหลายๆคนก็เตรียมตัวแล้วที่จะไปเจอกัน แล้วก็ปีนี้ก็นอกจากวิ่งที่อยุธยา สิบห้า กุมภาพันธ์แล้วก็จะมีคอนเสิร์ต B-Side Body Slam ความฝันกับจักรวาล with the Orchestra ครั้งนี้ก็จะมีวงออเคสตราด้วย
อ๋อ
ออเคสตราแบบเป็นวงใหญ่เลยฮะกับเพลงของ Body Slam
อ๋อ
ก็จะจัดขึ้น สี่ ห้า หก เมษายนครับที่ One Bangkok ครับก็จะเปิดจองบัตรในเดือนมีนาคมนี้รอติดตามรายละเอียดกันครับ
วันแบงคอก อันนี้ความจุคน
คือสามรอบใช่ไหมพี่ตูนสี่ห้าหก
สามรอบสามรอบครับสามรอบ
จะมีโอกาสเพิ่มไหมคะ
ความความจุนี้ยังไงอะคะพี่ตูนหาที่วันแบงคอกเยอะไหมคะ
วันประมาณ สี่พัน กว่าคน ห้าพัน ครับ
เพราะว่าคราวที่แล้วก็
ต่อรอบใช่ไหมคะ
ต่อรอบ
คือเหมือนเพิ่มรอบ
เพียงพอไหมคะสำหรับแฟนคลับ
เออ
ที่ว่าจะมีเพิ่ม
ก็ จริงๆก็เรา
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูแหละครับแต่ว่าก็ เดี๋ยวลองดูครับ
อืม
เพราะ
แล้วก็
อาจจะมีเพิ่มรอบใจอ่อนเพิ่มรอบไหมคะถ้าแฟนๆเรียกร้องอะไรเงี้ยค่ะพี่ตูน
ก็ลองดูครับเดี๋ยวลองดูครับว่าถ้าถ้า
เพราะว่าแค่ประประกาศออกไปก็
จังหวะเหตุการณ์
แฟนๆก็แซวแล้วว่าศึกกดบัตรมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ดีใจที่ทุกคนสนใจครับแล้วก็ดีดีใจที่ทุกคนยังยังตั้งตารอคอนเสิร์ต Body Slam อยู่ครับ
อืมรายได้จะเอาไปทำอะไรนะ
ก็ให้โครงการก้าวเพื่อน้องปีที่ห้า
ค่ะ
ให้กับน้องๆคือเราส่งมาแล้วสี่ปีเราส่งเด็กเรียนม.ปลายฟรีๆเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยสองร้อยกว่าคนละ
อ่าฮะ
ที่เราที่เราส่งมาครับแล้วก็ปีปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้ว
คอนเสิร์ตนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เอาใช้ไปใช้กับโปรเจกต์นี้
ที่เรา ให้ให้ทั้งหมดราย
ให้
ให้
ได้
หมดเลย
หมดเลย
หลังค่าใช้
เหรอคะ
ให้ทั้งหมดเลย
จ่ายให้หมดเลยใช่ฮะใช่ฮะรายได้ทุกบาทหักค่าใช้จ่ายหักค่าเพราะ
ไม่หัก
อ่า
เพราะ
อ่าค่าใช้จ่ายแล้ว
อ่ะแล้ว
ใช่ก็ให้
ก็ให้
ก็ให้หมดเลย
ให้ทางทางก้าวเพื่อน้องหมด
คุยกับเพื่อนๆในวงยังไง
จริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าว่า เราผมเองก็ เราก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าเออมันก็จะเป็นแบบเราเล่นคอนเสิร์ตกันทุกวันอยู่แล้วอะ
ค่ะ
เราเล่นดนตรีกันมาตลอด ยี่สิบ ปีแล้วมันก็แบบไม่ได้เหลือบากกว่าแรงในการเล่นแล้วก็นำรายได้ให้กับทุกทุกคนอื่นอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นผมว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเต็มใจนะ
อืม
แล้วก็มีความสุขด้วย
อืม
อืมมีความสุขด้วยครับ
ปีล่าสุดก็คือบินไปต่างประเทศมาพาคุณลูกเป็นไง
ใช่ใช่ใช่หนาวมากเลย
เป็นไงบ้างคะ
<laughs> หนาวมากเลย
หนาวมากหนาวมาก
สัญญา บอกน้องก้อยว่าน้องก้อยแบบโหหนาวเกินอะไรเงี้ยสงสารเด็กๆบางทีก็หนาวมากอะไรเงี้ยแต่ก็มีความสุขดีครับ
อืม แต่น้องดูจอยนะคะทะเลดูจอยมาก
ก็นั่นแหละตัวจอยเลยฮะ ทะเลมีความสุขทุกสถานการณ์ทุกสภาพอากาศฮะ
เออพี่ก้อยแซวด้วยว่าจริงๆแล้วคือที่พาไปเพราะเป็นความฝันของพ่อไม่ได้เป็น
ครับครับ ใช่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 
คือ
คือจริงๆเราก็ยอมรับว่าเราก็อยากพาลูกไปไปสัมผัสแบบเราชอบฟุตบอลเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็อยากให้ลูกได้แบบไปเชียร์ทีมเดียวกับเราอะไรเงี้ยก็ไม่ <laughs> หัวเราะ
ฝังเลย
ก็
ปลูกฝังตั้งแต่เด็กเลยเหรอะคะ
ไป ไป
ก็เราเห็นภาพสมมุติเราเห็นภาพแบบครอบครัว
เออเออ
แบบจูงลูกไปเชียร์ทีมเดียวกันแบบผ้าพันคอซื้อของแล้วก็ใส่เสื้อเชียร์ทีมเดียวกันแล้วก็อยากเป็นแบบนั้นบ้าง
ค่ะ อืมอืม อ๋อ
เออ
ไม่ไม่ไม่อยากเปิดโอกาสให้ลูกแบบลองแบบ
ให้ได้เลือกบ้างเลย
แต่แต่
ทีมที่ตัวเอง
เหรอ
แต่แต่ทะเลชอบทีมอะไรนะคะคุณพ่อ
ชอบอย่างเงี้ยค่ะพี่ตูน
ก็เลยหลายหลายๆคนก็บอกว่าไปอย่าไปบังคับลูกอะไรเงี้ย
เออเออ
เออ แต่เรา
เราไม่ได้บังคับเราก็แค่
แต่ เราแค่ชี้นำ
แค่พาไปแค่พา
แล้วปลูกฝัง
ชี้นำ
แค่พาไปแล้วก็ซื้อเสื้อให้
เออแต่เธอแต่เห็นทะเลบอกว่า ไม่ได้ชอบทีมเดียวกับพ่อ
เขาเปลี่ยนทุกวันก็เปลี่ยน
เออ มีอะไรบ้างคะ
แมนซิตี้เชลซีแมนยูทุกทีมเลย
อ่า อ่า
บางก็
ซึ่งทั้งหมดไม่มีทีมพ่อเลย
ก็แต่ว่าก็เขาก็
ร้องไห้แล้ว
เขาร้องเพลงเชียร์สเปอร์ได้นะ
อ่า
หรือเขาอยู่ทีมที่ชนะเท่านั้น
แต่ก็
หรือจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้
อืมแต่เห็นว่ากลับมาน้องก็
ครับครับ
ไม่ค่อยสบาย
ป่วย
ไม่ค่อยสบายมันหนาวครับมันหนาวครับ
มาแปลกอากาศมันเปลี่ยน
มันหนาวใช่ใช่
หนักไหมกลับมาป่วย
ไม่ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะจริงๆก็เริ่มที่ผมแหละผมก็ป่วยก่อนแล้วก็ติดกัน ผมจะ on air สุดในในครอบครัว
เพราะว่าแบบพอมีข่าวเหมือนว่าเออทะเลค่อนข้างป่วยบ่อยต้องดูแลยังไง
ก็ตามอาการเนาะใช่ใช่ตามอาการตามอาการแต่ว่าก็หนักสุดตอนที่เขาเขาชักตอนนั้น
อ่ะ
อ่า
ขอขอย้อนกลับไปได้ไหมคะตอนนั้น moment นั้นพี่ตูนคือแบบ
ผมผมอยู่ผมอยู่สต็อกโฮล์มผมไปคอนเสิร์ตพอดีครับ
อืม
ฮะ
แล้วเพิ่งไปถึงเลยกำลังจะหาข้าวกิน แล้วก็มีไลน์ call มาจากเพื่อนที่ที่ภูเก็ตบอกว่าทะเลชักแล้วก็แบบหมดสติกำลังไปโรงพยาบาลแล้วแบบ โอ้โห ใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบไม่ มันมันทรุดไปเลยฮะอยู่ตรงกลางเมืองเขาเลยฮะ
อืม
แล้วก็ แบบร้องไห้ด้วยแล้วก็แบบโอ้ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรแล้วก็โทรไปหาน้องก้อยน้องก้อยเขาก็เหมือนแบบยังกำลังยุ่งอยู่กับดูแล
วุ่นวายกับลูก
อะไรเงี้ยก็ก็โชคดีครับที่ที่สุดท้ายก็เขาก็เขาก็ฟื้นแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับสมองไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับ
หมอครับหมอรู้สาเหตุไหมว่าเกิดอะไร
แต่เห็นว่า
ก็จากไข้สูง
อ๋อ
อ๋อ
เด็กชัก
เป็นเด็ก
แล้วเด็กชัก
เด็กชักจากไข้สูงเป็นปกติแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่มันแปลกก็คือตอนที่เขาชักเนี่ยมันไม่ไม่ได้แบบเขาไม่ได้ซึมเขาไม่ได้อะไรก็ยังวิ่งเล่นปกติ
เออ
อืม
แล้วพอมีก็มีอาการขึ้นมาเลย
มันทำ
อยู่ดีๆก็มีแต่ว่าเขามีตัวร้อนรุมๆอยู่แล้วเหมือนเด็กมีไข้อยู่
เป็นเป็นเกิดจากว่าตัวไวรัสของที่มันแพร่ระบาดในเด็กอะไรอย่างนี้
มันมัน
เขาบอกว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียคุณหมอบอกนะครับครับตามที่คุณหมอบอกครับ
ด้วยป่ะคะพี่ตูน เออซึ่งตอนนี้ต้องระวังกันหนักกว่าเดิมนะคะพี่ตูนครับ
แต่เห็นว่าตอน
ก็ใช่ว่าตัวร้อนอยู่นี้ก็จับวัดตลอดเลยครับว่าถ้าไข้สูงก็กินยาตัวนี้อะไรเงี้ยให้มันลงอะไรเงี้ย
แต่เห็นว่าอารมณ์ตอนนั้นคือพี่ตูนแบบการไปงานต่างประเทศแล้วต้องห่างลูก
โอ้โหอยากจะกลับเลยฮะตอนนั้นครับ คือแบบเราไปถึงแล้วต้องรอวันหนึ่งแล้วก็โชว์อีกวันหนึ่ง
อ่า
อ่า
ก็แบบโชคดีที่เขาเขาฟื้นก่อน เขาฟื้นวันวันเอ่อก่อนที่เราจะเล่นโชว์นะครับ ก็เลยแบบ
เบาใจ
ก็เลยใจใจชื้นขึ้นมาครับ
แต่ข้อความที่พี่ตูนเขียนเหมือนแบบว่าไองานตรงนี้กับชีวิตครอบครัวมันค่อนข้างมันจะ
โอ้
manage กันลำบาก
ใช่ใช่มันมันไกลกันด้วยแล้วก็เขาก็คือน้องก้อยเขาก็ย้ายเราก็ย้ายไปอยู่ภูเก็ตนะเนาะบางทีเพื่อนฝูงอะไรเขาก็อยู่เขาก็มีอยู่ทางกรุงเทพเยอะกว่าแต่ทางภูเก็ตเราก็โชคดีที่มีคนที่เป็น
ค่ะ
เพื่อนใหม่หรือเพื่อนที่เคยรู้จักกันเนี่ยคอยแบบ ฝากผีฝากไข้ได้คอยช่วยเราดูแลอะไรเงี้ยก็ก็ก็ยังโชคดี
อืม ตอนนี้ก็โอเค
ตอนนี้ก็โอเคฮะก็ก็
อืม
ก็
แล้วพี่
พัฒนาการพัฒนาการน้องอะไรก็ไปได้ด้วยดีปกติตามวัยปกติใช่ไหมพี่
ก็ตามวัยครับตามวัย
แต่คุณพ่อโอเคหรือยังคะร่างกาย
ก็ ปีที่ผ่านมาผ่าไปสามครั้งก็น่าจะโอแล้วนะ ไม่น่าจะต้องโอแล้วปีปีที่แล้วผ่าตัดสามรอบก็
อ่า
ก็อยากหนักอยู่
ยังยังยังมีอะไรที่เป็นต้องเป็นห่วงอยู่ไหมคะ
จริงๆทีนี้ก็ต้องกายภาพเรื่องมือซ้าย
ค่ะ
ที่มันอ่อนแรงลงไปจากจากสิ่งที่เราเป็นแล้วก็สะสมมานานอะไรเงี้ยก็มัน เออเราก็ต้องกายภาพให้เอาแรงที่นิ้วมือที่มันอ่อนแรงลงไปกลับมาให้ได้ อะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ต้องใช้เวลานานครับ
แต่ว่าตอน
ตอนนี้มันเริ่มกลับมาบ้างยังพี่ตูนกับความรู้สึกความรู้สึกเราอ่ะ
ตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์อะคะพี่
คือเราก็ ทิ้งไว้นานนะฮะจนแบบกล้ามเนื้อบางส่วนมันก็รีบไป มันก็มันก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูให้กล้ามเนื้อขึ้นมาก็เป็นต้องใช้เป็นปีตอนนี้ก็คือแบบเราเล่นกีตาร์ไม่ได้เต็มที่ก็บนโชว์แล้วก็ไม่ได้เล่นกีตาร์เลยก็ร้องอย่างเดียวครับ
แต่ตอนนี้คือถ้าร่างกายเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะณตอนนี้
ไม่
ดูดูจากหน้าไหม
ไม่
ไม่กำลังคิด
ไม่
ดูแล้วบอกว่าไม่
กำลังคิดตัวเลขอยู่สัก
เออประมาณสักแปดแปดสิบได้ไหม
แต่สิบก็ยังเยอะไปนะ
เอาเหรอ
ผมว่าน่าจะเหลือสักเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าคือ
เออ เจ็ดสิบ
คือมันผ่าตัดทีนึงมันก็ เรามันก็ วูบไปเราก็ต้อง
เออ
ใช่ฮะใช่
จะมีโอกาสกลับมา
กว่าจะฟื้นฟูฮะใช้เวลานาน
แต่คุณหมอบอกว่ามีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนปกติใช่ไหมคะพี่ตูน
ร้อย
ร้อยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามัน
คุณคุณหมอก็ไม่ไม่ไม่รับปาก
ไม่กล้ารับปาก
ใช่ครับมันก็อยู่
แต่
ด้วยอายุด้วยใช่ใช่ด้วยจริงๆเลยฮะด้วยอายุแล้วก็สิ่งที่เราแบบใช้ชีวิตมาแบบ
มานานๆอืม
ใช่ฮะเราใช้เต็มที่มา ยี่สิบ กว่าปีบนคอนเสิร์ตแล้วก็ครับใช่
แต่ตอนนี้เวลาเล่นคอนเสิร์ตพี่ก็ยังชิลอยู่เหรอคะยัง
ก็ตามตามเต็มที่ตามที่เรา
จำได้เราได้
ให้ได้
เออ
แต่แต่เส้นเสียงยังโอเคอยู่ไหมพี่ตูน
เส้นเสียงโอเคฮะเส้นเสียงโอเคครับเส้นเสียงโอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ตูนค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
อินเสิร์ตนะคะ
พี่ตูนขอฝั่ง
ครับ
ตูนขอกล้องอ่ะกล้องนี้นะ